สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวณิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญสตางค์รูนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่นะครับผมซื้อเข้ามานะครับนะจะมีตัวที่ราคา 5,000 ถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับว่าเหรียญที่ราคา 5,000 ถึง 1 บาทนั้นเป็นยังไงผมเชื่อว่านะครับเหรียญนี้น่าจะอาจจะมีอยู่กับในทุกๆท่านนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เคยได้สังเกตเท่านั้นนะฮะและขอยืนยันว่าร้านปาหนันของเรานะครับรับซื้อจริงๆฮะไม่ใช่เรื่องโกหกเรื่องหลอกลวงอะไรแน่นอนนะครับทุกอย่างเรามีของจริงคุณสามารถมาดูได้นะครับที่ร้านปาหนันของเรานะครับซึ่งผมมีหน้าร้านนะครับมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับร้านของเราตอนนี้มี2สาขานะครับก็มีสาขาจังหวัดแพร่กับสาขาระยองตอนนี้ผมกำลังมีนโยบายอาจจะมีการยุบสาขาระยองเพื่อที่จะรอสร้างสาขากรุงเทพก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้จะดูเหรียญหายากต่างๆนะครับต้องมาดูที่นะฮะร้านปาหนันจิวเวลรี่สาขาแพร่ตรงข้ามสรรพากรครับมาเรามาดูกันนะครับว่ามันมีเหรียญอะไรบ้างที่มีราคาสูงๆนะก่อนอื่นผมจะอธิบายก่อนว่าสตางค์รูนั้นนะครับที่เป็นเนื้อนะฮะนิกเกิลเนี่ยจะมี รุ่นที่เป็น10สตางค์นะฮะซึ่ง10สตางค์แบบเนี้ยนะครับ10สตางค์แบบเนี้ยราคาที่เล่นกันเอาง่ายๆร้านปาหนันครับแบบธรรมดาเลยอย่างเหรียญเนี้ยนะฮะ อย่างแบบเนี้ยนะครับร้านปาหนันเนี่ยรับซื้อนะครับนะจะอยู่เหรียญหนึ่งจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 15-20 บาทราคาขายอยู่ประมาณ25 บาทแค่นั้นเองครับ 25-30 บาทแค่นั้นเองครับมีเท่านั้นเองนะก็จะมีพวก10สตางค์นะ10สตางค์อันนี้เป็น10สตางค์พวก10สตางค์ธรรมดาแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เป็น5สตางค์นะฮะ5สตางค์นะความจริงจะหายากกว่า10สตางค์นะแต่ราคาเล่นกันก็จะอยู่ที่ราวๆเดียวกันครับนะผมขายออกก็เหรียญละ25 บาทครับใครสนใจก็ยังสามารถติดต่อซื้อได้เลยนะฮะของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับแต่จะมีรุ่นที่ มีราคาอยู่นะครับนะซึ่งอันนี้ผมเดี๋ยวรีวิวให้ดูกัน ชัดๆเลยนะฮะเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะว่ามีเอาเริ่มจากเหรียญนี้ครับ สำหรับเหรียญนี้ นี่คือสตางค์รูนะครับสตางค์รูเนื้อนิกเกิลที่ไม่มีการเจาะรูครับปกตินี่จะต้องมีการเจาะรูนะแต่ว่านะถ้าเจอรุ่นที่แบบว่ามีการทำออกมาแบบนี้ไม่มีการเจาะรูอย่างนี้นะฮะไม่มีการเจาะรูอย่างนี้นี่ ร้านปาหนันครับรับซื้อเหรียญนี้ครับยินดีรับซื้อนะดูเลยนะฮะ5สตางค์10สตางค์ร้านปาหนันยินดีรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทเปรียบเทียบกันง่ายๆครับเปรียบเทียบง่ายฮะ เปรียบเทียบง่ายๆฮะ เนี่ยครับ เหรียญที่ไม่เจาะรูอ่ะมีคู่มือนะมีอยู่ในสารบบของวงการสะสมเหรียญของประเทศไทยด้วยนะฮะมีนะฮะแต่ผมมี5สตางค์ผมขาด10สตางค์นะถ้ามี10สตางค์เนี่ยคุณมาคุยกับผมได้เลยนะ10สตางค์ผมเคยมีแต่ผมเคยขายไปราคาถูกๆตอนนั้นไม่ได้คิดจะเก็บไว้วันนี้เพิ่งนึกจะเก็บขึ้นมาก็ได้นะประกาศรับซื้อแล้วได้5สตางค์มา5สตางค์มาถ้ามี10สตางค์มาผมอาจจะให้สูงถึง 15,000 เลยก็ได้ครับใครมีก็ติดต่อเข้ามานะครับนะติดต่อเข้ามานะต่อมาที่นะผมซื้อมาเหรียญละ 10,000 เหมือนกันครับนี่ฮะ นี่คือ5สตางค์ครับแต่ความพิเศษของเหรียญนี้ก็คือนะมี นี่เห็นไหมฮะมีด้านที่เป็น คำว่าสยามรัฐ5สตางค์นะครับนี่5สตางค์ทั้ง2ด้านครับไม่ต้องห่วงนะฮะผมซื้อมาระดับนี้นะฮะส่องแล้วส่องอีกดูแล้วดูอีกเช็คทุกอย่างเป๊ะเรียบร้อยไม่มีปัญหาครับและเหรียญรุ่นนี้ จะมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่านะครับนะรุ่นนี้มันจะติดสนิมได้ง่ายสนิมเขียวเนี่ยถ้าสนิมเขียวแก่ๆเนี่ยนะฮะเป็นของเก่าแน่นอนครับนะฮะยิ่งขอบอย่างนี้ฮะไม่มีการทำมาประกบครับไม่ต้องห่วงครับนะเช็คเรียบร้อยแล้วใครมีแบบนี้ ผมก็รับซื้อเป็นหมื่นนะฮะรับซื้อเป็นหมื่นขั้นต่ำเลยนะฮะอาจจะได้นะสูงถึง 15,000 เลยนะตามสภาพความสวยอันนี้ไม่สวยไงไม่สวยก็หมื่นเดียวก็โอเคละลูกค้าก็ขายมาแล้วนะครับมาดูชิ้นต่อมาคือเหรียญนี้ นี่คือสตางค์รู1สตางค์ครับที่มีการปั๊มขยื่นฮะมีการเจาะรูตรงกลางนะฮะรุ่นนี้ปกติถ้าเราเจอผิดปกติอย่างนี้แล้วนะครับบางทีกรมเขาก็อาจจะเอาไม่เอามาใช้แล้วปรากฏว่าก็สมัยนั้นก็อาจจะมีการหยวนๆออกไปเอาออกมาใช้กันนะครับแต่นะฮะปัจจุบันเลยกลายเป็นของหายากครับนี่คือปั๊มเบี้ยวครับปั๊มเบี้ยวไม่พอนะฮะปั๊มเบี้ยวไม่พอเจาะเบี้ยวอีกเจาะเบี้ยวอีกครับแล้วรุ่นนี้เป็นของแท้แน่นอนครับนะเราดูจากนะเนื้อโลหะเราดูจากแม่ตรานะครับแม่ตรานะครับแม่ตราจะมีความละเอียดมากนะครับต้องบอกก่อนว่ามนุษย์ปุถุชนทั่วไปนะฮะจะทำแม่ตาอย่างนี้ฮะยังไงก็ยากครับจับพิรุธยากเพราะกว่าจะได้แม่ตาขึ้นมานะครับมันมีความละเอียดสูงนะฮะอันนี้ครับน้ำหนักอะไรถูกต้องทุกอย่างครับอย่างเงี้ยก็ราคารับซื้อไม่ต่ำกว่า 5,000 นะครับมาถึงชิ้นนี้ราคารับซื้อผมนะชิ้นนี้ก็ราคาเป็นหมื่นเหมือนกันครับนี่คือ1สตางค์นะครับ1สตางค์นะครับเนื้อทองแดงนะครับซึ่งนะมีแบบนี้ทั้งสองด้านเนี่ยนะฮะรับจริงๆครับยืนยันรับซื้อจริงถ้าแบบนี้ใครมีแบบนี้ร้านปาหนันยินดีรับซื้อนะฮะคุณสามารถส่งภาพเข้ามาได้นะครับนะเอามาเช็คราคาได้นะครับทาง เฟซบุ๊กของเรานะครับ Facebook ของเราร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับจะมีคนติดตามอยู่นะฮะเป็นล้านเลยตอนนี้นะฮะแล้วก็นะครับทาง ไลน์ของเรานะครับ ID ไลน์ของเรานะครับ @ปาหนัน888นะครับแอดอย่าลืมเครื่องหมาย at sign นะฮะ @panun 888นะแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงโทรเข้ามาได้นะครับ 054-067-303 ขอให้เป็นช่วงเวลาทำงานด้วยนะครับร้านปาหนันทีมงานของเราแอดมินของเรามีมากกว่า10ชีวิตนะฮะต้องบอกเลยนะฮะมากกว่า10ชีวิตนะครับทำงาน9โมงเช้าถึง4โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับใครที่ส่งข้อความมาก็ต้องดูเวลาด้วยนะครับบางคนจะมานะส่งข้อความมาดูตี 2ตี 3ไม่มีใครตอบแน่นอนนะฮะส่งข้อความมาไม่ตอบแน่นอนอย่าโวยอย่าดราม่าครับนะร้านปาหนันมีตัวตนรับซื้อจริงมีใบอนุญาตถูกต้องครับนะมี นะเจ้าของร้านหน้าตาดีอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อ่ะถ้าเกิดใครมีก็นะฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับฝากแชร์บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงเพราะบางคนเขามีของแต่ไม่มีที่ขายนะครับเขาเสียโอกาสไปนะฮะร้านปาหนันยืนยันให้ราคารับซื้อสูงนะเป็นลำดับของต้นๆของประเทศนะครับเนี่ยแบบนี้ที่อธิบายไปเนี่ยราคา 5,000 ถึง 10,000 บาทแต่ถ้ารุ่นธรรมดาอย่างนี้ราคาเล่นกันนะครับร้านปาหนันขายอยู่ 25-30 บาทเท่านั้นเองครับอันนี้ยืนยันจริงนะฮะใครอยากลองของว่าเฮ้ยมันซื้อจริงหรือเปล่าติดต่อเข้ามาซื้อยังได้เลยครับโอเคนะครับขอบพระคุณมากครับผม